ปี 2460 เจ้าวาดวัดบางคลานคือหลวงพ่อแจ๊ะนะครับ
เป็นเจ้าอาวาสวัดบางคลานพ่อเงินยังอยู่
ใช่ แล้วผมอยากจะถามว่า รูปเหมือนหลวงพ่อแจ๊ะพ่อเงินเสกไหม พบเจอน้อยกว่านะครับ เอาแค่ว่าพบเจอน้อยกว่าห้วยเขนด้วย เนี่ยศิลปะการลงตะไบด้านข้างจะเป็นห้วยเขนนี่ก็แท้เลย ใครอยากเป็นเศรษฐี
นึกถึงที่เขียวๆที่เขียวๆแบบ เนื้ออะไรที่เขียว
นี่ครับ พระบูชา หลวงพ่อเต๋
ต้องเปลี่ยนชื่อ
นี่พระบูชาหลวงพ่อเต๋ใต้เนี่ยผมเชื่อว่าใส่วัตถุมงคล
ใส่
นี่ ใส่วัตถุมงคลด้านล่าง นี่ครับ พระบูชาหลวงพ่อเต๋แพงครับ ต้องบอกเลยว่าพระบูชาหลวงพ่อเต๋วัดสามงามแพง แล้วก็ อะไรที่เป็นบูชา ทำน้อยกว่าเป็นพระเล็กอยู่แล้ว
หลายหมื่นและตอนนี้อุดผงพายกุมาร
อันนั้นแน่นอน สำหรับพระบูชาหลวงพ่อเต๋นะครับใครขอพ่อเต๋มา
พี่อำพลครับ
สมัยก่อนตอนผมเล่นพระ เอาว่า10 กว่าปีก่อนนะ ก็องค์19,000 20,000ก็องค์ละ19,000 20,000ตอนที่เอาว่าตอนที่ขุนแผนพ่อเต๋องค์ละพันอะ
ใช่
ตอนนี้ขุนแผนหลวงพ่อเต๋องค์ละ35,000เนื้อดินอะ ตั้งแต่ตอนขุนแผนอินโดจีนอะ จริงๆข้างหลังเป็นยันมะเขาจะเรียกยันเป็ดก็ยันเป็ดเอา
มาแล้วครับเปิดแรกนะครับพี่อำพลเปิดมา 7,000 บาทพี่นักแขกมา 10,000 บาทครับ
ตั้งแต่ขุนแผนหลังยันเป็ดองค์ละ19,000 10,000อะตอนนี้องค์ละแสนอะ
องค์ละแสน 200,000 กว่า
แต่ว่าบูชาหลวงพ่อเต๋นะไม่ค่อยเจอหรอกครับ
พี่น็อตมา 15,000 บาทครับ
บูชาแล้วรวยแน่นอน ผมต้องบอกว่าอย่างเงี้ยถ้าใครมีห้างร้านมีธุรกิจใหญ่ๆโตๆบูชาไว้ดีนักแลรูปเหมือนท่าน ไม่รู้ว่าจะอธิบายอะไร จอมพลเสียท่านนี่ ดุนะของจริง
ใช่
มาวัดสามงาม
อ่า
แล้วก็ ขอลอง
อืม
ความศักดิ์สิทธิ์พ่อเต๋
ครับ
พ่อเต๋บอกว่า งั้นก็ยิงปืนเนี่ยข้ามโบสถ์แล้วกัน
อืม
จอมพลสฤษดิ์ทักปืนมันยิงไม่ออก
โห
จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นับถือหลวงพ่อเต๋มาก
ราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่วีระนะครับ 19,000 บาท ยังเดือด
เดือดแน่นอน ผมบอกเลยนะครับว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ อันนั้นคือนับถือหลวงพ่อเต๋มากเพราะมาขอลองวิชากับพ่อเต๋
พี่เก่ามา 21,999 บาท
และน่าจะมาทันเวลาพอดีด้วยผมดูอาการนะ
พอดีเป๊ะเลยครับ โอ้โหพี่ธนัทมา 26,000 ไม่ทันนะครับพี่ปิดที่พี่เก่านะครับ 21,999 บาท
ใครที่มีคือบูชาพ่อเต๋ในบ้านอ่ะผมเอาว่าบ้านคุณจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา
ใช่
แล้วคุ้มครองอย่างไรคุ้มภัยดีแน่นอนเอาว่า ผีร้ายคุณใส่ไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะถ้ามีพ่อเต๋อยู่อ่ะจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ครับ นะ ถ้าในสายทหารจะต้องรู้ว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยนับถือพ่อเต๋มากมาขอลอง ก็เหมือนจอมพลป.พิบูลสงครามนับถือพ่อลีมากไปลองวิชากับพ่อลีอ่ะ
ใช่
นะ
โอ้โห
พ่อเต๋บอกก็ยิงนะ ก็ยิงปืนให้ข้ามหลังคาโบสถ์ให้ได้แล้วกันยิงไม่ออก นะครับอ่ะบูชาพ่อเต๋โอพี่เก๋า
พี่เก่า
นี่
ชอบมากสวย
นี่เดิมๆครับ โอ้โหแต่วันเนี้ยผมได้ทีเด็ดมา ทีเด็ดมากกว่านี้ เอาว่าราชบุรีต้องสะเทือน จนชนิดที่ว่าอยากจะทำหนังสือพระเครื่องราชบุรีอีกเล่ม
พี่เก่าบอกว่าขอบคุณครับ
ครับ นะอันนี้ หนึ่งดูก่อนว่าแท้เปล่า โลหะแบบนี้ โอเคเอโคชัดเจน ถ้าเจอพ่อเงินบางคานเนื้อแบบนี้ก็ ใช้ได้ อ่ะอันนี้เป็นรูปหล่อ ของพระเกจิท่านใด
อาจารย์แจ๊ะสร้างหน้านกฮูกพี่อริยะ
นี่นะครับ ซึ่งผมว่าศิลปะการแกะพระเครื่องหน้านี้ เป็นศิลปะของช่าง
วัดบางคลาน
วัดบางคลาน
คนตอบวัดบางคลานไล่คนเลยพี่
นี่โอ้มีพี่อริยะเข้ามานั่งคุยผมก็มีความสุขนะทุกค่ำคืนนะครับ หลวงพ่อแจ๊ะเป็นเจ้าวาดวัดบางคลาน ช่วงปีอะไรครับ นี่ที่หลายๆคนยังไม่รู้ครับ แล้วก็ไม่อยากให้เลือนหายเพราะถ้าเลือนหายก็จะยิ่งไม่รู้ว่าไปโย ถ้าใครมีโอกาสได้เปิดบันทึกการตรวจการมณฑลของสังฆราชนะกรมพระยาเจ้าวชิรญาณวโรรสในปีพ.ศ.
2460 นะครับ ท่านไปตรวจการมณฑลทางภาคเหนือ ก็ไปเมืองพิจิตร ก็ไปที่วัดบางคลาน ในปี 2460 60 61 เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ ได้บันทึกไว้ว่า มาถึงวัดบางคลาน โดยมีอธิการแจ๊ะ นะฮะเป็นสมภารครองวัด ปี 2460 เจ้าวาดวัดบางคลานคือหลวงพ่อแจ๊ะนะครับ
2465
ขอบคุณครับพี่โสรส
สมัยก่อน สมัยตอนไปอายุพ่อเงินพี่อริยะ
ครับพี่ระยะขอบคุณครับ
เป็นเจ้าอาวาสวัดบางคลานพ่อเงินยังอยู่
ใช่ แล้วผมอยากจะถามว่า รูปเหมือนหลวงพ่อแจ๊ะพ่อเงินเสกไหม ก็เหมือนรูปเหมือนเหรียญพ่อแช่มอ่ะวัดยหอมอ่ะประหลัดแช่มอ่ะ แล้วก็เหรียญปี16ที่มีพ่อเงินกับพ่อแช่มอ่ะคือพ่อแช่มกับพ่อเงินเสกด้วยกันเหรียญพ่อแย้มวัดสามงามรุ่นแรกพ่อเต๋เสกให้นะ
จริง
เหรียญพ่อพูนวัดไผ่ล้อมรุ่นแรกพ่อเงินเสกให้นะ
ใช่
ฉะนั้นรูปเหมือนเนี่ย ของหลวงพ่อแจ๊ะเนี่ย สร้างตั้งแต่พ่อเงินบางคลานยังมีชีวิตอยู่ครับ
ผมว่าทันเสกนะดูจากเนื้อหา
ก็เอาว่าถ้าคุณซื้อพ่อเงินบางคลานได้เนื้อนี้ก็โอเค นะครับทันไม่ทันไม่เป็นไร เอาแค่ว่า ถ้าวัดบางคลาน ในปี 2460 เนี่ย ไม่มีพ่อเงินท่านค้ำอยู่มีหลวงพ่อแจ๊ะเป็นเจ้าอาวาสปี 2460 เนี่ยเทียบชั้นใครล่ะ
อืมใช่
ฮะ2460นะ
อืม
ไม่เทียบชั้น พ่อคงบางกระพร้อม ปู่สุกปากคอมะขามเท่าไปเลย
ใช่เก่า
นะครับ นี่ฉะนั้นรูปเหมือนของพระเกจิเมืองพิจิตร อาจารย์แจ๊ะศักดิ์ศรีไม่ได้ด้อยกว่าพ่อพิษ นะศักดิ์ศรีไม่ได้ด้อยกว่าปู่ภูวัดท่าล่อ แล้วรูปหล่อหลวงพ่อแจ๊ะเนี่ย นะทันพ่อเงินด้วย นะครับ ไม่เป็นไรครับพี่ไพบูลย์ก็กรรมใครกรรมมัน นะฮะ นี่
พ่อเงินเสกสังเกตมีสินตะไบด้านข้างเหมือนวัดห้วยชัดเจนเหมือนวัดห้วยเคน
เหมือนวัดห้วยเขน
วัดห้วยเคน มาครับประมูลครับพี่พรปวเรศ
2 นาที
2 นาที
ซึ่งจริงๆอ่ะรูปเหมือน นะของหลวงพ่อแจ๊ะเนี่ย
อืม
ถ้ายุคมียุคปลายด้วยนะ
อืม
ถ้ายุคต้นเนี่ย ก็องค์หนึ่ง20,000มาเป็น10 ปีแล้วนะ
ใช่
พบเจอน้อยกว่านะครับ เอาง่ายว่าพบเจอน้อยกว่าห้วยเขนด้วย เนี่ยศิลปะการลงตะไบด้านข้างจะเป็นห้วยเขนนี่ก็แท้เลยอ่ะ
เปิด
เหมือนห้วยเขนปะล่ะเหมือนห้วยเขนเลย
ใช่
นะครับแล้วรูปเหมือนของหลวงพ่อแจ๊ได้หายากด้วย
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
เอาว่าท่านเป็นศิษย์พ่อเงินน่ะแล้วอันเนี้ยทันพ่อเงินด้วย
มีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่อาจารย์แจ๊จะช่วยสร้างวัดห้วยเขน
แน่นอนครับ
พี่น็อต 15,000 บาท
นี่แล้วองค์นี้เป็นองค์ที่สวยสมบูรณ์
พี่ลินที่ลงเฟือง 20,000 บาท
เอาเขาเล่นเป็นคือด้วยความที่หน้าไม่เหมือนน่ะเขาก็เล่นเป็นอาจารย์แจ๊ะ
ใช่
เอาจริงนะ ถ้าจะเรียกเป็นรูปเหมือนพ่อเงินบางคลานยุคปลายก็ไม่ได้แปลก
อืม
เพราะอะไรเปล่าเพราะห้วยเขนน่ะก็ไม่ได้หน้าเหมือนพ่อเงิน
ใช่
วัดบางคลานอยู่แล้วเอาหลวงพ่อแจ๊ะก็หลวงพ่อแจ๊ะกันไป
พี่เกียงไกรสว่างวง 27,500 บาท
นี่ฮะ เชิงช่างที่ชัดเจน ตะไบแต่ง เนื้อหาสาระที่ชัดเจน มาเก็บ รูปหล่อพระเกจิยุคนะเก่าของเมืองพิจิตร ซึ่งก็ไม่ได้หาแท้ หรือยุคแรกให้ดูกันง่ายๆด้วย
พี่พีรพันธ์ถาวร 29,000 บาท
ไม่รู้จะพูดยังไงอะ ผมบอกเลยถ้า 20,000 กว่าบาทเนี่ยเท่ากับคุณซื้อพระใหม่ๆเลย
ใช่
ถูกไหม
ถูก
ถูกกว่าพระ ใหม่ๆเยอะแยะมากมาย แต่นี่คือเจ้าอาวาสวัดบางคลานแล้วสร้างในตอนที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานยังมีชีวิตอยู่ด้วย อ้าว นี่ โหขอบคุณพี่ระยะพิมพ์ข้อมูลได้มากเห็นไหมแล้วศิลปะเชิงช่างอ่ะ คือเชิงช่างเดียวกับที่แต่งรูปหล่อวัดห้วยเขนอ่ะ
ใช่ พี่นักแขกมา 30,000
แล้วหายากกว่ารูปหล่อหายากกว่า15เอา
ใช่
หายากกว่ารูปหล่อยุคหลังเยอะครับ โอ้ถ้าใครเก็บองค์นี้ไปเพื่อนๆผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่ะยังรู้คุณค่าเกี่ยวกับรูปเหมือนของเมืองพิจิตรยุคโบราณแบบนี้น้อย
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่ฤทธิลงเฟื่องนะครับ
นะครับ
30,600 บาท
โอ้ครับเพื่อนๆนี่ ถ่ายรูปหน้าหลังข้างให้ผมเลยนะ
โอ้โหพี่อิทธิโรธ
เก็บเป็นที่ระลึกให้ผมด้วย คอมเมนต์น่ะผมบอกเลยนะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างผมบอกเลยเราจึงต้องใช้เครื่องแอดมินเป็นเครื่องตัดสิน
ยินดีด้วยครับ
โอ้ไม่ได้หาเจอกันบ่อยๆนะครับอ้าว
เหรียญกระไลทองใช่พ่อเท่าอินไหมครับ
แน่นอนครับ
ยอดนิยมเมืองราชครับพี่
สิ่งที่เรารับรู้ได้คือเหรียญพ่อเท่าอินเทวดาไม่เจอสวยแล้ว ไม่เจอสวยแล้ว โอ้พี่อริยะข้อมูลเนี่ยคือคนที่เห็นพระหรือเล่นพระมานานๆน่ะประสบการณ์น่ะจะบอกเราเอง อ้าว
พ่อเท่าอินเลยครับพี่วีระ พี่เมฆสาธุสวัสดีครับพี่โอ๊ตเฮงเฮงรวยรวยครับ
สวัสดีครับน้องเมษสาธุนะ
วันนี้มีแต่พระหายากจริงๆ
ก็ขอให้พ่อของน้องเมธหายอาการป่วยไวๆ นะครับนะตอนนี้คุณเมธสาธุไปดูแลนะครับบุปการีนะไม่สบาย นะเป็นบุคคลที่น่ายกย่อง นะครับ
พี่พัฒพงศ์ ไอพี่ทิติพันธ์สวัสดีครับอาจารย์เอาละองค์นี้เดือดแน่นอนครับสุดยอดครับวันนี้
นี่ ต้องบอกว่าเหรียญพ่อทวินเทวดา2473สวยไม่ต้องหาแล้วเพราะสวยแล้วตอนนี้ไม่มีราคากลางแล้ว สภาพแบบนี้เก็บมาเกือบ100 ปีกระไหลยังอยู่ได้ขนาดนี้
สวยจริง เหรียญนี้ในสนามไม่เห็นแล้วครับ
โห2473อ้าวมา เริ่ม
กี่นาทีครับพี่
2 นาที
2 นาที มาแล้วครับเปิดแรกที่ 8,800 บาทที่พี่สุภวิทย์
โอ้โหนี่ฮะเหรียญปี2473
พี่เก่ามา16,000ไม่ทันนะครับตอนนี้อยู่ที่พี่เดชอุดม 17,100 บาท
เหรียญที่แล้วนี่อยู่ที่พี่คมปกรณ์ผมมาเป็นคนจำ
ใช่
นะครับ เจ้าของพระที่ผมอยากจำได้
พี่วิสิตจันชุ่ม 18,000 บาทครับ
ราคานี้ยังซื้อเต่าปลดหนี้ปี36ไม่ได้เลยพ่อ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่สุทินมนรัตนะนะครับ 18,600 บาท
โอ้โห นี่ฮะ ชาวบ้านเรียกท่านว่าเทวดา เนี่ยครับ โอ้โหชาวบ้านเรียกท่านว่าเทวดาครับเพื่อนๆ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 18,600 บาทนะครับพี่สหาย สหภาพเอ็ม 18,700 ครับราคาสุดท้าย
อันนี้2473
โอ้โห พี่ธนัท
แล้วยิ
19,900 ครับ
่งเป็นเหรียญเมืองราชบุรี
โอ้โห
ที่มีความเก่าด้วย
ใช่ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ธนัทนะครับ 19,900 บาท
โหพี่มานะหายากต้องบอกครับว่า พี่ธนาบอกว่าหวงเฟยหงปิดตาสู้คือจริงๆปึงซีเง็กปิดตาสู้ให้เสียงภาษาไทยโดยอินซีโอ้แล้วเป็นปึงซีเง็กปิดตาสู้ที่สุดยอดด้วยครับ
เหรียญขายพ่อล่ำเลยกี่บัวครับพี่
ศิลปะนี้ก็จะมีขัวพ่อแผน พ่อแดงวัดโพธารามพ่อรำวัดกลางพ่อชุ่มท่ามาเดือและก็เหรียญชินราชต่างๆชินราชปู่บุญชินราชหนองสาร นั่นแหละครับ อันนี้เป็นเหรียญ พระครูนวมวัดอนงเนี้ยพิเศษตรงเป็นกระไหลเงิน ผมอะ เอาง่ายๆนะใครมีวัตถุมงคลวัดอนงนะคนมาขายผมได้ผมซื้อไม่อั้น เพราะผมบอกเลยครับว่าพระครูนวมเนี่ย ที่เซียนพระบอกว่าพระท่านไม่แพงเนี่ย ผมไม่เชื่อ แพงไม่แพงไม่รู้แต่เอาว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพระครูนวมศักดิ์สิทธิ์ ท่านสร้างวัตถุมงคลแต่เอาไปเล่นเป็นมะเชยว่าท่าควายกันหมด ประสบการณ์ที่เกิดกับเหรียญของวัดอนงที่พระครูนวมสร้างแต่กลับเอาไปเล่นเป็นพ่อเชยท่าควาย ถ้าท่านไม่เจ๋งจริงอ่ะปกท่านไม่เป็นเบญจภาคีหรอกครับ และพิธีสำคัญสำคัญในอดีตนะในการปลุกเสกวัตถุมงคลในอดีตมีลายนามพระครูนวมหมด เหรียญพระครูนวมอนงเหรียญนี้นี่กระไหลเงินเจอแต่กระไหลทองใช่ไหม
ใช่
กระไหลเงินพิเศษสุดๆเอา 4,000
พี่ทวีปิด 4,000
สุดยอดครับพี่ทวีครับ
พี่นักแขกไม่ทันนะครับ
โอ้โหครับ วางไม่ลงเนี่ยเหรียญกระไหลเงินเนี่ยเจอเหรียญแรกเลยนะส่วนมากเจอกระไหลทอง อันนี้ไม่ได้ขายเป็นเหรียญที่ผมชอบเก็บผมถือว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแห่งปัญญา นะ สมเด็จพระวรรณรัตน์ นะครับเขมจารีเฮงเนี่ย รู้ไหมครับว่าท่านเนี่ย ได้ยกย่องว่าเป็นผู้ที่ตอบปุจฉาวิสัชนา ได้เก่งที่สุดในประเทศ เห็นไหมที่เขาถามปุจฉา ถามไปแล้วใครอีกฝั่งหนึ่งตอบวิสัชนา คือถ้าใครตอบไม่ได้คนที่ตั้งคำถามกันผู้ชนะ ท่านสามารถตอบได้หมด เหมือนกับการโต้วาทีอ่ะแต่คำถามปุจฉาวิสัชนา เขาจึงยกย่องว่าท่านเนี่ย นะเป็นผู้บรรลุแห่งปัญญา เหรียญของท่านเนี่ยจึงถือพระคัมภีร์ไงครับ เหรียญนี้เหมาะ นะฮะกับคนที่อยากจะมีปัญญา เนี่ยด้านหลังพระองค์เนี่ยล้อมด้วยปัจจวัคคีย์เห็นไหม
ราคาครับพี่
เก็บไว้เป็นเหรียญที่ผมชอบผมเก็บ ไว้เมื่อก่อนเคยเก็บได้พักหนึ่ง
อืม
เหรียญมี3บล็อก
อืม
คนนะขอไปหมดแต่ผมก็ยังมีเก็บอยู่เดี๋ยวขอเก็บให้ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะว่าเนี่ยผมก็เนี่ย ขอเก็บ นี่ นะครับขอเก็บให้ได้สักประมาณหนึ่งก่อน
พระเถระอุปถัมภ์สายกรรมฐานพระอาจารย์มั่งกองทัพธรรม
เดี๋ยว2เหรียญนี้บล็อกเดียวกันอ่ะโอเคเป็นโชคดีแล้วงั้นแบ่งได้ถ้าบล็อกเดียวกันนะ ถ้าบล็อกเดียวกันแบ่งได้ นะครับใครที่มีลูกอ่ะอยากให้ลูกฉลาดอยากให้ลูกเก่งหรือตัวท่านเองอยากจะพบปัญญา นะครับ เหรียญนี้เอา 12,000
เอา12,000พี่พรเปาเล่ปิด 12,000 บาทครับ
โอ้โห อ่ะให้แล้วกัน นะเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้พี่พรปวเรศเพิ่งออกอาวุธ
ไม่ได้เห็นมานานแล้วสุดจริงครับ